นักดนตรีอาชีพครับเลือกกีตาร์กันยังไงนะครับคลิปนี้มีคำตอบครับต้องบอกว่าเวลาคนเลือกซื้อกีตาร์เนี่ยครับอาจารย์คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเลือกที่เสียงเลือกที่หน้าตาเลือกที่งบประมาณบ้างเนี่ยแต่ถ้าในมุมของนักดนตรีอาชีพเนี่ยเขาเลือกกีตาร์กันยังไงครับอาจารย์อันนี้ผมอยากรู้
อันดับที่หนึ่งเลยนะครับมันต้องมีภาคไฟฟ้าก่อนเนาะเพราะเราเอาไปใช้กีตาร์เนี่ยมันเอาไป
อ่า
on stage มันจะสะดวกกว่าถ้ามีภาคไฟฟ้าไปเลยประมาณนี้ครับ
อ่าครับ อ๋อก็คือต้องเรียกว่าภาคไฟฟ้าเนี่ยก็เรียกว่าเป็นหนึ่งหัวใจสำคัญสำหรับนักดนตรีเลยนะคือ
ใช่ใช่เพราะว่าเราเอาไป on stage ไง
เรียกว่าเป็นหนึ่ง choice แรกเลยอ่า
อืมใช่ใช่ choice แรกครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับอาจารย์สิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะต้องจำเป็นกับนักดนตรีเนี่ย touching อาจารย์ touching เนี่ยสำหรับนักดนตรีอาชีพเนี่ยเขาเลือกกันยังไงอาจารย์คือบางคนก็บอกว่าชอบเตี้ยเลยบางคนก็บอกว่าเล่นสูงนิดนึงตีคอร์ดสนุกคืออาจารย์คิดว่าควรจะเลือกแบบไหนดี
เลือกตามขนาดมือเราครับเราลองไปลองจับดูก่อนว่ามันเอ๊ะมันกดแล้วมันสบายมือไหมเพราะว่า
อ่าครับ ครับ
touching ที่บอกเนี่ยมันคือความสูงของสายเนาะ
อืมครับ
แต่มือคนเราไม่เท่ากันไงเราก็ต้องไปลองจับดูกดดูว่า
อ่าครับ
ในน้ำหนักที่เรากดเล่นปกติเนี่ยมันโอเคกับเราหรือเปล่าเพราะว่าแต่ละคนไม่เท่ากันครับ
ครับ การที่เรามี touching ที่แบบเหมาะกับเราที่สุดเนี่ยข้อดีก็คือ เราสามารถเล่นกับเขาได้สบายมากขึ้นแล้วกันใช่กีตาร์ตัวนี้เราก็จะมีโอกาสที่หยิบมาเล่นบ่อยมากขึ้นอ่า
ใช่ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้องเลยครับถูกต้องที่สุดเลยครับ touching ดีก็อยากเล่นบ่อยๆครับอยากเล่นได้นานขึ้นด้วยไม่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 บาดเจ็บ
อ่าโอเคครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยอาจารย์ซึ่งอันเนี้ยบางคนมองว่าเป็นสิ่งสำคัญระดับต้นๆของเขาเลยคือเรื่องของสเปคอาจารย์คือสเปค ของกีตาร์เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีทั้งเป็นลามิเนตเป็น top solid เป็น all solid เนี่ยอาจารย์ซึ่งผมมองว่าแต่ละแบบเนี่ยมีจุดแข็งจุดด้อยกันต่างกันประมาณหนึ่งแล้วกันอาจารย์ซึ่ง ถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะเลือกยังไงแบบ top solid all solid หรือว่าเป็นลามิเนตไปเลยอาจารย์
ถ้าสำหรับนักนักดนตรีอาชีพนะครับ
ครับผม
แค่ top solid ก็เพียงพอมากแล้วครับ
ครับ
ใช้ได้แล้วไม่ไม่มีปัญหาแล้ว
อ่าก็ต้องบอกว่า top solid ก็คือมันค่อนข้างที่จะ ลุยได้มากกว่า
ใช่เราไม่ต้องกังวลว่ากีตาร์จะเป็นรอยเยอะ
อ่า
แล้วก็ได้เสียงที่มีความเป็นไม้อยู่
ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนครับว่ากีตาร์โปร่งเนี่ยหัวใจของเขาเนี่ยก็คือ
ไม้หน้าใช่
ไม้หน้าอ่าไม้หน้าซึ่ง จริงๆถามว่า all solid มันดีไหมถ้างบเราถึงเนี่ยอ่าเราก็ไป
ใช่
all solid ได้เหมือนกันแต่ผมมองว่าถ้าเน้นลุยงานจริงๆเนี่ย
ถูกต้องครับ
top solid มันก็ไม่ต้องดูแลเยอะเนาะอาจารย์
อืม ใช่ถ้าเอาไปดูจริงๆ top solid พอแล้วครับ
อีกอย่างหนึ่งอาจารย์คือเวลาเลือกซื้อกีตาร์เนี่ยส่วนใหญ่คนที่จะถามถึงก่อนเลยก็คือแถมอะไรบ้างมีอย่างหนึ่งที่ผมคิดนะก็คือ gig bag พวกกระเป๋าต่างๆเนี่ยผมมองว่าอันเนี้ยมันช่วยในการตัดสินใจไหมอาจารย์สมมติว่าอาจารย์ไปซื้อกีตาร์ตัวหนึ่งที่บอกว่าไม่แถม
อืม
gig bag เลยกับยี่ห้อเนี้ยแถม gig bag มาให้ผมว่าอันนี้สำคัญไหม
มีส่วนครับเพราะว่าไม่งั้นเราต้องซื้อเพิ่มอีกราคาก็หลายบาทอยู่นะครับถ้ามีมาเลยก็ดีกว่าเนาะอย่างน้อยก็
อ่า
save ค่าใช้จ่ายเราไปได้อีกส่วนหนึ่งเลยครับ
ครับอืมก็ต้องบอกว่า gig bag เนี่ยเท่าที่เราเห็นเนี่ยคือนักดนตรีส่วนใหญ่อะผมว่าให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกแล้วกันใช้ gig bag เพราะว่า
ใช่เพราะมันขึ้นไปไหนสะดวกกว่า
อ่าบางคนขับมอเตอร์ไซค์ก็สะดวกหรือว่าคนหนึ่งเล่นหลายที่เนี่ยผมมองว่าสะดวกเหมือนกันเนาะอาจารย์
อ่าใช่ อืม ใช่สะดวกกว่าแล้วก็ไม่ไม่ต้องปวดไหล่เยอะด้วย
ครับโอเคและคำถามสุดท้ายครับคำถามสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่คำถามแล้วแต่ผมอยากจะถามก่อนว่าที่อาจารย์ถืออยู่เนี่ยคือ Carlton รุ่น ดี สอง อี ตัวนี้นะครับก็คือสเปคเนี่ยเป็นทรง
อืม
Dreadnought ก่อนเลยนะครับ
อืมยอดนิยม
ทรง Dreadnought
ยอดนิยม
ทรงยอดนิยมคือใครเห็นชอบแน่นอนนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยตามที่อาจารย์ต้องการเลยมีภาคไฟฟ้าให้
ครับ อืม
อ่าแล้วก็ตัวนี้มีเป็นไม้หน้าเป็นไม้หน้าแท้เป็น top solid
อืม
ไม้หน้าเป็น spruce นะครับไม้หลังกับข้างเป็น
บูท
rosewood อ่าแล้วก็ส่วนเรื่อง touching เนี่ยอันนี้ต้องถามอาจารย์แล้วว่าถ้าสำหรับอาจารย์เนี่ยตัวเนี้ยผ่านไหมถ้านักดนตรีต้องซื้อไปใช้เนี่ย
อันนี้คือ touching โรงงานมาเลยใช่ไหมครับ
อันนี้โรงงานอาจารย์แกะมาแล้วก็ touching นี้เลย
โอ้นี่ใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องปรับแล้วครับ
ไม่ต้องปรับเนาะ
ไม่ไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำไปสำหรับผมนะ
ใช่
ถ้าคนที่มือเล็กก็ต้องมาลองจับดูว่าว่ามันยังยังต่ำพอไหมแต่ผมสำหรับผมผมว่าพอแล้ว อันนี้พอแล้วเพราะว่าถ้าต่ำมากๆมันจะมีปัญหาเรื่องตีเฟดเนาะ
<laughs> ครับ ครับก็เรียกได้ว่าข้อก่อนๆที่เราว่าไปเนี่ยตัวเนี้ยก็เรียกว่ามีให้ครบเลยอาจารย์
ใช่ก็ครบทุกอย่างครับ
ครบเลยซึ่งซึ่งผมมองว่าถ้านักดนตรีอาชีพที่หากีตาร์อยู่เนี่ยตัวนี้เหมาะเลยแล้วถ้าใครที่อยากจะซื้อกีตาร์เนี่ยคือจะเป็นกีตาร์ที่ใช้งานได้จริงแล้วกันเนาะ
อืม
สำหรับ Carlton ดี สอง มีครบเลย
ตามที่ว่ามาเลยครับมี grip back มีภาคไฟฟ้า
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ top solid ด้วยซึ่งนะ
อ่าซึ่งอันนี้นะครับก็ได้เป็นในมุมมองของนักดนตรีอาชีพเนาะอาจารย์แล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยอยากจะมาลองเจ้า Carlton ดี สอง อี เนี่ยตอนนี้ของก็ยังพอมีอยู่แล้วกันซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่าขายเอาไว้บางส่วนและใครสนใจสามารถเข้ามาลองเสียงได้ที่
อืม
Peterson Guitar Sukhumvit ยี่สิบหก ได้เลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ